สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องอยู่ตึกบีคอนโดนะคะ มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
มี มีมีสไลเดอร์มี เหมือน เหมือนไม้โยกอะ
ไม่มีอะไรหรอก อะไรนะเหมือนมาโยกอ๋อ
เหมือน เหมือนไม้โยกเลย
แล้วมีอะไรอีกมีปีนป่ายไหมลูก
ปีนไปน้องน้องตกไปแล้ว
น้องปีนได้ไหม
ปีนไม่ได้เดี๋ยวตกอีก
เหรอน้องไม่ชอบใช่ไหมงั้นไปเล่นสไลเดอร์ให้เพื่อนๆดูสิ
โอเค
ขึ้นตรงบันไดเลย
อ้าวแม่ตามนะตามไปข้าไม่ดีนะ
โอเค
น้องตัวโตแล้ว
อ่ะขึ้นเราต้องระวังไหมคะ
เราต้องระวัง มันไม่ตกตรงนี้
เอาเลย
อุ้ย
อุ้ย <laughs>
เกือบตกไปแล้ว อันนี้มันอันนี้มันผลักไปแล้วผลักไปแล้วเพราะมันจับไม่ได้
เอาค่ะเดินมาเลยค่ะ
มันไม่ตกนะอันนี้เป็นเชือก อุ้ยอะไรต้นไม้อะไรก็อะไรไม่รู้
เหรอ
เขาทำ เขาเล่นมา อุ้ย เกือบตกอุ้ย
สไลด์ลงมาเลยค่ะ
เราใช้โรงงานอะไรเหรอคะ
ลงปกติเลยค่ะลงธรรมดาเลยค่ะ
มันเลี้ยงอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะลงมาเลยค่ะ
แล้วก็
ไม่ต้องเงยขนาดนั้นวาย
เกือบตกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาไปค่ะมีอะไรอีก
มีมีที่ซ่อนแอบนะคะมีกินไปยุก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 อย่างนี้ค่ะ ตอนนี้หนักซ่อนแอบแล้วค่ะ
อ่าบายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเยอะเยอะ
ไปไหนคะเราจะไปไหนกันเราจะเล่นอะไรกันอีก
เราจะ อุ้ยเราจะซ่อนแอบ
บายบายก่อน
บ๊ายบาย แม่